สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! หนังได้เล่าเรื่องราวของหนุ่มหน้าซื่อจากจีนแผ่นดินใหญ่คนหนึ่งนะครับ เขามีชื่อว่าหลี่เสี่ยวจิน เสี่ยวจินได้นั่งรถไฟมายังฮ่องกงเพื่อมาหางานทำหวังว่าจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งนะครับ แล้วจะกลับไปแต่งงานกับสาวคนรักที่ยังอยู่ที่หมู่บ้านของเขาที่จีนแผ่นดินใหญ่ โดยที่เขาจะมาขอพักอาศัยอยู่กับป้าของเขาในฮ่องกง ป้าของเสี่ยวจินมีชื่อว่าป้าโรซี่นะครับ ป้าโรซี่ก็ได้ให้เสี่ยวจินมาพักอยู่ในบ้าน แต่ว่าในบ้านก็มีคนอยู่เยอะแล้วเสี่ยวจินเลยได้ไปอยู่ในห้องแคบๆ มีหลอดไฟเพียงดวงเดียว กับที่พอที่จะทำให้ซุกหัวนอนได้ เมื่อเสี่ยวจินได้งานทำแล้ว เขาก็ได้เขียนจดหมายไปบอกกับเสี่ยวถิงแฟนของเขานะครับที่อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่ ว่าตอนนี้เขามีงานทำแล้ว อยู่บริษัทใหญ่โตทำงานแผนกขนส่ง เป็นงานสบายๆ ซึ่งความจริงแล้ว เขาเป็นแค่เด็กขี่จักรยานไปส่งไก่ตามที่ต่างๆ ส่งไก่ทั้งวันทั้งคืน แม้ต้องขี่ไปส่งกลางสายฝนก็ตามส่วนเรื่องที่พัก เขาก็ได้เขียนบอกไปว่ามีห้องนอนส่วนตัว อยู่คนเดียว ทุกอย่างกำลังไปด้วยดี ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะ เขาจะรีบทำงานเก็บเงินและไปแต่งงานกับเธอให้เร็วที่สุด และวันนี้เป็นวันเงินเดือนออก เขาจะไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคนจีนแผ่นดินใหญ่ส่วนใหญ่ไม่เคยไปที่นั่น มันมีตัว M ตัวเบ้อเร่อเลย สถานที่นั้นก็คือร้านแมคโดนัลล์นั่นเองนะครับ ที่นั่นเสี่ยวจินได้พบกับพนักงานร้านที่ชื่อหลี่เฉียวหลี่เฉียวเธอก็เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่เดินทางมาตามหาฝันที่ฮ่องกงเหมือนกัน เธอเป็นคนขยันทำงานหลายอย่าง พอเธอได้พูดคุยกับเสี่ยวจิน เธอก็เลยแนะนำให้เสี่ยวจินไปเรียนภาษาอังกฤษก่อน เพราะถ้าพูดภาษาอังกฤษได้จะหางานทำได้ง่ายกว่า หลังเลิกงานหลี่เฉียวเลยพาเสี่ยวจินไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษ จริงๆแล้วเธอได้ค่าหัวในการพาคนมาสมัครเรียนนะครับ พระเอกของเราก็พาซื่อเลยสมัครเรียนไป ส่วนหลี่เฉียวนั้น เธอก็บอกว่าเธอทำงานพิเศษที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษนี้ด้วย เธอเป็นแม่บ้าน เป็นคนทำความสะอาด และที่สำคัญ เธอก็ได้แอบเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยในตัว ไม่ต้องเสียเงินค่าเรียน และหลังจากนั้นเสี่ยวจินและหลี่เฉียวก็ได้เจอกันทุกวันที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ พอเลิกเรียนแล้วทั้งสองคนก็ได้กลับบ้านด้วยกันนะครับ โดยที่เสี่ยวจินนั้นจะขี่จักรยาน และหลี่เฉียวก็นั่งซ้อนท้าย แล้วความรู้สึกดีๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นกับเขาทั้งสองคน เพลงมา 在哪里在哪里见过你好心花儿开，春风里，开在春风里。ทั้งสองคนนั้นชอบเพลงของเติ้ลลี่จิงเหมือนกันนะครับ เพราะคนจากจีนแผ่นดินใหญ่ส่วนมากที่มาทำงานไกลบ้าน รู้สึกเหงา ก็จะได้เพลงของเติ้ลลี่จิงนี่แหละครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ เมื่อเวลาผ่านไปหลี่เฉียวก็ได้เปิดร้านขายดอกไม้เป็นอาชีพเสริม เสี่ยวจิงก็เป็นคนช่วยเอาดอกไม้ไปส่งให้ลูกค้าเหมือนเดิม เขายังคงขี่จักรยานไปส่งดอกไม้พร้อมๆกับส่งไก่ แล้วก็มาถึงคืนวันตรุษจีนปี 1987 นะครับ เสี่ยวจิงกับหลี่เฉียวก็ได้หุ้นกันไปเอาเทปเพลงและแผ่นเสียงของเติ้ลลี่จิงมาขาย แต่ว่าคืนนั้นฝนดันตกลงมาทำให้ขายของไม่ได้ขาดทุน แล้วทั้งสองคนก็ได้นั่งพูดคุยกัน ตอนนี้มันครบองค์ประกอบแล้วครับ คนเหงาสองคนในคืนที่ฝนตก และคืนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสี่ยวจินได้พาหลี่เฉียวมาที่ห้องของเขามาทำอาหารกินกัน และพอใกล้เวลาที่หลี่เฉียวจะกลับบ้าน ทั้งสองคนไม่อาจหักห้ามความต้องการในใจของตนเองได้อีกต่อไป ทั้งคู่ได้มีอะไรกันมากไปกว่าคำว่าเพื่อนแล้ว เช้าวันถัดมาเสี่ยวจินจะโทรไปสารภาพกับแฟนสาวของเขาที่บ้านที่จีนแผ่นดินใหญ่ แต่พอได้ยินเสียงของเธอ เสี่ยวจินก็ไม่กล้าพูดความจริงให้เธอรู้ จากนั้นเสี่ยวจินก็ไปหาหลี่เฉียวที่ทำงาน พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนว่าเธอคิดยังไง เธอก็บอกว่าแค่คนว้าเหว่สองคนอยู่ด้วยกันในคืนที่ฝนตก แล้วก็ทำอาหารกินกันก็เท่านั้น แล้วถามเสี่ยวจินว่าโทรกลับบ้านหรือยัง เสี่ยวจินก็บอกไปว่าโทรไปแล้ว แต่ไม่กล้าบอกความจริงให้แฟนเขารู้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มคบหากันจริงจังมากขึ้น ทั้งๆที่รู้ว่ามันผิด รู้ว่าเสี่ยวจินมีแฟนสาวรออยู่ที่บ้านเพื่อจะแต่งงานด้วย แต่ความใกล้ชิดกันมันทำให้อย่างอื่นถูกมองข้ามไปหมด ตอนนี้ทั้งคู่มีความสุขมาก ทั้งอาชีพการงาน ทั้งความรัก เหมือนกับได้เจอรักแท้เข้าแล้ว แต่ทั้งบ้านของหลี่เฉียวที่จีนแผ่นดินใหญ่มีหนี้สินมาก เธอยังหาเงินได้ไม่พอกับหนี้ก้อนโตของทางบ้าน ทำให้เธอต้องไปหางานทำใหม่ เธอได้ไปเป็นพนักงานนวด งานนี้ถ้าเจอลูกค้าดีๆ เธออาจจะได้ทิปมากพอสมควรนะครับ และที่นี่เธอก็ได้ลูกค้าประจำคนหนึ่งชื่อว่าอาเปา อาเปาเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย มีเงินเยอะ ให้ทิปเธอครั้งละมากๆ และถามเธออยู่บ่อยครั้งว่าเธออยากทำพิเศษด้วยไหม แต่หลี่เฉียวก็ได้ปฏิเสธไปทุกครั้ง เธอบอกว่าเธอแค่มานวดอย่างเดียว แค่ทิปที่อาเปาให้ก็เพียงพอสำหรับเธอแล้ว นั่นทำให้อาเปารู้สึกชอบเธอขึ้นมา ถึงกับไปสักรูปมิกกี้เมาส์ที่เป็นตัวการ์ตูนโปรดของเธอ มาไว้ที่กลางหลัง เวลาที่หลี่เฉียวนวดจะได้เห็นมิกกี้เมาส์ แล้ววันหนึ่งเสี่ยวจินก็ได้ชวนหลี่เฉียวเข้าไปซื้อสร้อยข้อมือที่ร้านทองนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะถึงวันเกิดของแฟนสาวของเขาที่อยู่ที่แผ่นดินใหญ่แล้ว หลี่เฉียวก็ช่วยเลือกให้ แต่พอเวลาซื้อเสี่ยวจินได้ซื้อมา2เส้น เส้นหนึ่งให้แฟนสาวของเขา อีกเส้นหนึ่งเขาจะให้หลี่เฉียว หลี่เฉียวก็รู้สึกตื้นตันในตอนแรกๆที่ได้รับ แต่ก็ยังดูมีอาการเหมือนน้อยใจอยู่นิดๆ แล้วก็โมโหใส่เสี่ยวจินไปว่า ฉันไม่เคยเจอคนโง่แบบคุณเลย ให้สร้อยข้อมือสาวสองคนแบบเดียวกัน คนนั้นเขาเป็นเมียคุณ ส่วนฉันเป็นแค่เพื่อน ถึงแม้เราจะเคยร่วมเตียงกันก็ตาม คุณให้เธอเส้นหนึ่ง ให้ฉันเส้นหนึ่ง นี่มันหมายความว่ายังไง รู้ตัวบ้างไหมว่าทำอะไรอยู่ คุณลองคิดดู ถ้าเกิดแฟนของคุณไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็สนิทกันมากเหมือนคุณกับฉัน พบกันบ่อยๆ แล้วก็มีอะไรกัน แต่ก็ต่างหลอกตัวเองว่าเป็นเพื่อนกัน คุณจะคิดยังไง นั่นแหละ ความรู้สึกของฉันที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เสี่ยวจิน ที่ฉันมาฮ่องกงก็ไม่ได้มาเพื่อคุณ และคุณก็ไม่ได้มาฮ่องกงเพื่อฉันเหมือนกัน เราต่างมีเป้าหมายที่ต่างกัน เราควรจบกันแค่นี้ อย่าให้มันต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้เลย แล้วหลี่เฉียงก็เดินจากไป แล้วเวลาก็ผ่านไป3 ปี วันนี้เป็นวันแต่งงานของเสี่ยวจินกับแฟนสาวของเขา แฟนสาวของเขาชื่อว่าเสี่ยวถิงนะครับ ภายในงานเจ้าบ่าวก็ได้เชิญเพื่อนๆมาร่วมงานหลายคน และที่สำคัญ หลี่เฉียวก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีในงานวันนี้ด้วย และเธอก็ได้แนะนำเสี่ยวจินให้รู้จักกับอาเปาสามีของเธอ แล้วทั้งหมดก็ได้ถ่ายรูปร่วมกัน คืนนั้นแม้ว่าเสี่ยวจินจะนอนอยู่กับเสี่ยวถิงภรรยาของเขา แต่ดวงตาของเขานั้นดูเศร้ามาก เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาตอนที่มาถึงฮ่องกงใหม่ๆ และยังคบกับหลี่เฉียวอยู่ คงเป็นเพราะว่าได้เจอเธอในวันนี้นั่นเอง ส่วนหลี่เฉียวก็นอนไม่หลับเหมือนกัน จนอาเปาพูดออกมาว่า นอนได้แล้ว อย่ามัวคิดถึงเจ้าบ่าวของคนอื่นอยู่ได้ ฉันมองตาก็รู้ว่าเธอทั้งสองคนเคยมีอะไรกันมาก่อน แล้วก็มาถึงวันงานเปิดตัวคอนโดที่หลี่เฉียวเป็นเจ้าของโครงการนะครับ เสี่ยวจินกับภรรยาก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีด้วย ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น หลี่เฉียวก็ได้แนะนำให้เสี่ยวถิงไปหางานทำดีกว่าอยู่บ้านว่างๆ เธออาสาจะพาเสี่ยวถิงไปฝากงานให้เป็นครูสอนเต้นบัลเล่ต์เพราะเสี่ยวถิงนั้นเต้นบัลเล่ต์เก่ง จากนั้นเสี่ยวถิงก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ทำให้เสี่ยวจินกับหลี่เฉียวอยู่กัน2 ต่อ 2 ทั้งคู่ก็รู้สึกเขินๆทำตัวไม่ค่อยถูกนะครับ เสี่ยวจินจึงบอกไปว่า คุณทำสิ่งที่คุณต้องการสำเร็จแล้วจนได้ ไม่มีใครเรียกคุณว่าคนมาจากแผ่นดินใหญ่อีกแล้ว หลี่เฉียวก็บอกไปว่า เมื่อปีที่แล้ว เธอได้ใช้หนี้ให้ทางบ้านหมดแล้ว และได้ไปปลูกบ้านใหม่ให้แม่ แต่ว่าแม่ไม่มีโอกาสเห็นบ้าน เพราะแม่เธอได้ตายไปก่อนที่บ้านจะสร้างเสร็จ วันต่อมาหลี่เฉียวก็ได้พาเสี่ยวถิงไปยังโรงเรียนสอนเต้นบัลเล่ต์นะครับ แล้วก็ได้ฝากงานให้เธอทำที่นั่น ทางโรงเรียนก็ไม่ขัดข้อง เพราะกำลังอยากได้ครูสอนเต้นบัลเล่ต์อยู่พอดี ขณะขับรถกลับ สองสาวก็ได้พูดคุยกัน เซียวถิงก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้เสี่ยวจินพอกลับมาถึงบ้านก็หลับเลยไม่พูดอะไร ไม่เหมือนตอนที่อยู่ที่แผ่นดินใหญ่ เขาจะพูดเก่ง และตอนเย็นๆก็ชอบพาเธอไปขี่จักรยาน แต่ตอนนี้เธอถามว่าจักรยานอยู่ไหน เขาก็ตอบว่าโยนทิ้งไปแล้ว จากคำพูดของเสี่ยวถิง จึงทำให้หลี่เฉียวรู้แล้วว่า ชีวิตคู่ของเสี่ยวจินนั้นไม่ได้มีความสุขเลย แล้วหลี่เฉียวก็ได้ไปสังเกตเห็นสร้อยข้อมือที่เสี่ยวถิงใส่อยู่นะครับ เสี่ยวถิงก็เลยถามว่าสวยไหมหลี่เฉียวก็ตอบว่าสวย แต่แววตาของเธอดูเศร้าๆไป เพราะในใจเธอรู้ว่าวันนั้นคือวันที่เธอกับเสี่ยวจินได้บอกเลิกกัน แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า จริงๆ ฉันก็มีอยู่อันนึง เมื่อก่อนมีเพื่อนให้มา โอ้ยเล่าไปอยากจะร้องไห้หลี่เฉียว เธอยังมีธุรกิจร้านให้เช่าชุดวิวาห์ด้วยนะครับ เธออยากให้เสี่ยวจินกับเสี่ยวถิงมาเป็นแบบถ่ายรูปคู่ เธอจะได้เอาติดไว้ในร้านของเธอ ขณะที่เสี่ยวจินกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ในห้องลอง ก็บังเอิญหลี่เฉียวได้เปิดประตูเข้ามาพอดี ทั้งคู่ก็ได้แต่อึ้งกันไป ภาพความหลังครั้งเก่ามันเริ่มวนเวียนเข้ามา ถ่านไฟเก่ามันเริ่มจะติดอีกครั้ง หลังออกจากร้านเช่าชุดวิวาห์หลี่เฉียวก็ได้ขับรถไปส่งเสี่ยวถิงที่โรงเรียนสอนเต้นบัลเล่นะครับ พอเสี่ยวถิงลงจากรถไป เสี่ยวจิงก็ได้มานั่งด้านหน้าข้างๆคนขับ ทั้งสองคนได้แต่นั่งเงียบ ไม่พูดคุยอะไรกัน แล้วเสี่ยวจิงก็ได้มองไปเห็นเติ้ลลี่จิง ศิลปินในดวงใจของทั้งสองคนกำลังยืนแจกลายเซ็นให้กับแฟนเพลงอยู่ เขาจึงรีบวิ่งลงจากรถ แล้วหันหลังให้เติ้ลลี่จิงเซ็นชื่อที่เสื้อกลางหลังของเขา แล้วเสี่ยวจิงก็ได้วิ่งกลับมาบอกว่าได้ลายเซ็นของเธอกลับมาแล้ว แต่ลีเฉียวไม่กล้าสบตากับเสี่ยวจิน เธอรู้สึกอึดอัดทำตัวไม่ถูก เสี่ยวจินก็ได้จ้องมองไปที่เธอ ดูว่าเธอจะพูดอะไรออกมาบ้างหรือเปล่า ในเมื่อเธอไม่พูดอะไรออกมา เสี่ยวจินเลยบอกไปว่า เขาจะกลับบ้านเอง ลาก่อน แล้วก็เดินจากไป หลี่เฉียวก็มองเสี่ยวจินเดินจากไป แต่เธอดันเผลอก้มหน้าลงกับพวงมาลัย แล้วมันไปโดนแตรถ เสี่ยวจินจึงหันกลับมา ทั้งสองมองตากัน เสี่ยวจินค่อยๆเดินกลับมาที่รถ แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกันกลางถนนตรงนั้น นี่เป็นอีกครั้งที่ทั้งสองคนไม่อาจหักห้ามความต้องการในใจของตัวเองได้ สุดท้ายทั้งสองคนก็แพ้ แพ้หัวใจของตนเอง จนหลี่เฉียวถามขึ้นมาว่า เสี่ยวจิน คุณคิดยังไงกับเรื่องของเรา เสี่ยวจินก็ตอบไปว่า ผมไม่อยากหลอกตัวเองอีกแล้ว ผมจะกลับไปหาเสี่ยวถิง แล้วบอกเธอ ส่วนหลี่เฉียวก็บอกว่า ฉันอยากจะลืมตาขึ้นมา แล้วเจอคุณทุกวัน ฉันก็จะไปสารภาพความจริงกับอาเปาเหมือนกัน ขณะที่เดินมาส่งหลี่เฉียวที่บ้าน ก็ได้มีตำรวจมาตามจับตัวอาเปาพอดี ตำรวจได้บอกกับหลี่เฉียวว่า ขอให้เธอร่วมมือกับทางการ ถ้าจับตัวอาเปาได้จะกันไว้เป็นพยานไม่ต้องกลัวอะไร หลี่เฉียวเลยติดต่อลูกน้องของอาเปาให้พาเธอไปพบกับอาเปาด้วย ตอนนี้อาเปาอยู่ในเรือกำลังจะหนีไปต่างประเทศ ขณะที่หลี่เฉียวกำลังจะลงเรือเล็กไปหาอาเปา เธอก็บอกกับเสี่ยวจินว่า คุณรอฉันนะ ฉันจะรีบกลับมา แต่พอเจอหน้าอาเปา หลี่เฉียวกลับไม่กล้าสารภาพความจริง เพราะรู้สึกสงสารอาเปาว่ากำลังเดือดร้อนอยู่ เธอจึงตัดสินใจหนีไปกับอาเปาด้วย ส่วนเสี่ยวจินก็ได้แต่ยืนรอตรงที่เดิม กลางสายฝน ไร้วี่แววของหลี่เฉียวจะกลับมา วันต่อมาเสี่ยวจินก็ได้สารภาพความจริงกับเสี่ยวถิง พอเธอรู้ความจริงเธอก็โกรธมาก บอกให้ย้ายกลับบ้านไปอยู่ที่แผ่นดินใหญ่เหมือนเดิม จะได้ลืมเรื่องนี้ แต่เสี่ยวจินไม่ยอมย้ายกลับไป เธอจึงกลับไปคนเดียว และเสี่ยวจินได้ตัดสินใจไปเป็นพ่อครัวที่ร้านอาหารจีนในอเมริกา หลังจากใช้ชีวิตในอเมริกามา3 ปี วันนี้มีบางอย่างเกิดขึ้น มีลูกค้าคนหนึ่งมาสั่งอาหารในร้าน และลูกค้าคนนี้ก็คืออาเปานั่นเองครับ ทำให้รู้แล้วว่าตอนนี้อาเปากับหลี่เฉียวได้มาอยู่ที่อเมริกาเหมือนกัน และทั้งสองคนต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ทั้งคู่ย้ายที่อยู่มาแล้วถึง 6 เมือง อยู่มาวันหนึ่ง อาเปากับหลี่เฉียวออกมาเดินเล่นแถวที่พัก หลี่เฉียวก็ขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าที่ร้านซักรีดอาเปาก็นั่งรออยู่ แต่มีพวกเด็กวัยรุ่นผิวดำเข้ามาขอบุหรี่ แต่พอเห็นว่าอาเปาใส่นาฬิกามีราคาก็จะปล้น อาเปานั้นเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียมาก่อน ก็ไม่ยอมทำให้พวกนั้นลุมทำร้าย และอาเปาก็โดนยิง หลังออกจากร้านซักรีดมา หลี่เฉียวก็ตามหาอาเปา แต่หาไม่เจอ พอเห็นว่ามีคนมุงดูอะไรกันอยู่ เธอก็แหวกฝูงชนเข้าไป จนพบว่าอาเปาได้เสียชีวิตลงแล้ว ยิ่งพอเธอเห็นรอยสักรูปมิกกี้เมาส์ตรงกลางหลังของอาเปา เธอก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมา ตอนนี้เธอไม่เหลือใครแล้ว หลังจากนั้นตำรวจก็ได้จับกุมหลี่เฉียวในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ และจะส่งตัวเธอกลับไปเมืองจีน ขณะที่นั่งอยู่ในรถตำรวจ หลี่เฉียวก็ได้มองออกไปที่ถนน ท่ามกลางผู้คนมากมาย เธอเห็นคนขี่จักรยานคนหนึ่งที่มีลักษณะท่าทางคล้ายๆกับเสี่ยวจิน เธอจึงวิ่งหนีออกจากรถตำรวจมา แล้ววิ่งตามจักรยานคันนั้นไป พวกตำรวจก็วิ่งตามออกมา แต่ตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เธอจึงวิ่งตามไป ตะโกนเรียกเสี่ยวจิน แต่เขาไม่ได้ยินเธอ เขายังคงขี่จักรยานต่อไปเรื่อยๆ เธอวิ่งตามไปยังไงก็ไม่ทันเขา ในที่สุดเสี่ยวจินก็ได้ถูกกลืนหายเข้าไปในฝูงชน เธอหันซ้ายหันขวา ตะโกนเรียกชื่อของเขา แต่ไม่มีวี่แววของเสี่ยวจินเลย ทั้งสองคนฆ่ากันอีกแล้ว และเวลาก็ผ่านไปอีก 3 ปีนะครับ ตอนนี้หลี่เฉียวเธอมีอาชีพเป็นไกด์คอยพานักท่องเที่ยวชาวจีน ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในนิวยอร์ก เธอทำงานถูกกฎหมายแล้ว มีใบอนุญาตเข้าเมืองถูกต้อง แต่วันนี้มีข่าวเศร้าของวงการดนตรีนะครับ เพราะว่าราชินีเพลงป๊อปสองแผ่นดินชื่อดัง เติ้ลลี่จิง นักร้องที่เธอชื่นชอบ ได้เสียชีวิตลงที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ประเทศไทย ขณะที่หลี่เฉียวกำลังเดินกลับบ้านนะครับ เธอก็ได้หยุดดูข่าวนี้ที่หน้าร้านขายเครื่องไฟฟ้าแห่งหนึ่ง เธอรู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของศิลปินที่เธอชื่นชอบ แต่ทันใดนั้นเองก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินผ่านมาพอดี และเขาก็ได้หยุดดูข่าวจากทีวีนี้เหมือนกัน ทั้งสองคนดูข่าวโดยไม่ได้สังเกตคนข้างๆที่ยืนอยู่ด้วยกันเลย แต่พอข่าวจบ ทั้งสองคนก็ได้หันมาเจอกัน แล้วก็ยิ้มให้กัน ตั้งแต่วันที่เจอกัน จากวันนั้นถึงวันนี้ 3,650 วัน เขาทั้งสองคนรักกันมาตลอด และจะรักกันตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ